สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอุนะคะ คุณครูอุมีเกมมาให้เด็กๆเล่นนะคะ ก่อนจะเล่นเกม พวกเราไปฝึกนับเลขกันก่อนนะคะ ชื่อเพลงว่านับ1ถึง10นะคะ เด็กๆร่วมกันร้องเพลงไปกับคุณครูนะคะ
พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
อ้าวจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
อ้าวเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 8 9 10 8 9 10
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
เด็กๆนับเลขตามเพลงได้ไหมคะ ถ้าได้เก่งมากเลยค่ะ ไปเราไปเริ่มเล่นเกมกัน เกมต่อไปอะไรนะ รูปที่1นะคะ ดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีชมพู ดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีชมพู รูปที่2นะคะ แอปเปิ้ล สับปะรด แอปเปิ้ล สับปะรด เดี๋ยวเราดูข้อต่อไปเลยนะคะ รูปต่อไปมีรูปแตงโม รูปองุ่น รูปแตงโม รูปองุ่น เด็กๆทายสิคะว่ารูปต่อไปจะเป็นรูปอะไร เรามาทายกันค่ะ รูปแตงโมค่ะ รูปถัดไปนะคะ เป็นรูปสิงโต รูปลิง รูปสิงโต รูปลิง เด็กๆมาทายกันค่ะ ว่ารูปถัดไปจะเป็นรูปอะไร สิงโตค่ะ เด็กทายถูกไหมคะ รูปถัดมานะคะ เป็นรถสีแดง รถสีฟ้า รถสีแดง รถสีฟ้า เด็กๆคิดว่า รถคันต่อไปจะเป็นสีอะไรคะ สีอะไรดีนะ สีแดงค่ะ ต่อไปเป็นผักกันบ้างนะคะ รูปแรกแครอท รูปที่สองผักกาด รูปที่สามแครอท รูปที่สี่ผักกาด ต่อไปจะเป็นรูปอะไรดีคะ แครอทค่ะ ต่อไปเป็นรูปปลาบ้างค่ะ ตัวแรกปลาวาฬ ตัวที่สองปลาฉลาม ตัวที่สามปลาวาฬ ตัวที่สี่ปลาฉลาม เด็กๆคิดว่าตัวถัดไปจะเป็นปลาอะไรคะ ปลาวาฬค่ะ ภาพต่อไปเป็นภาพรถนะคะ รถคันที่หนึ่งหันขวา รถคันที่สองหันซ้าย รถคันที่สามหันขวา รถคันที่สี่หันซ้าย รถคันที่ห้าหันขวา เด็กๆทายสิคะว่าคันต่อไปจะหันทางด้านไหนกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ หันไปทางด้านซ้ายนะคะ เด็กๆคิดว่าลูกศรจะหันไปทางด้านไหนคะ ใช่ค่ะ ทางด้านซ้าย ต่อไปเป็นรูปลูกหมาสี่ตัวนะคะ ตัวแรกหันซ้าย ตัวสองหันขวา ตัวที่สามหันซ้าย ตัวที่สี่หันขวา ทายกันว่าตัวที่ห้าจะหันทางไหนคะ ใช่ค่ะ หันทางซ้าย เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ?